เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Line Gundam War อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะแล้วก็มาพร้อมกับจัดอันดับผมนะ สายป้องกันยอดนิยมนั่นเอง ซึ่งก็ตามคำขอของเพื่อนๆผมนะที่ขอกันมา และแน่นอนผมนะว่าจะมีอยู่ 2 ตัวละครผมนะที่จะมีปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผม เพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีการอัปเดต patch ใหม่ผมนะ แล้วก็ตัวละครที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของฟูมินะผมนะฟูมินะแอ็กซิสแองเจิลนั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้นี่ผมบอกครับว่าทำให้สายป้องกันในอันดับของเราเนี่ยมีการสั่นคลอนอย่างแน่นอน โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปชมคลิปกันดีกว่า ไป อันดับที่ 5 ผมนะยูนิคอร์นกันดั้มลูมิลุสผมคริสตัลบอดี้ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมนะก็เป็น1ใน 2 ตัวละครที่จะได้รับผลกระทบจากการมาของฟูมินะแอ็กซิสแองเจิลนะผม เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขามี skill ที่เรียกว่าตัวตายตัวแทนผมนะ ก็เพื่อนๆอาจจะรู้เรื่องของ skill นี้ผมนะว่ามันโหดร้ายขนาดไหนผม แล้วก็ไอ้ skill นี้ผมนะ เมื่อฟูมินะตัวใหม่นี้เข้ามาเนี่ย มันสามารถจะลบ skill นี้ได้นะลบ buff skill นี้ได้ เพราะงั้น ก็ต้องดูอีกทีว่าตัวของฟูมินะเนี่ยจะออก skill ก่อน หรือว่าตัวของยูนิคอร์นตัวนี้จะออก skill ก่อนผมนะ ก็วัดกันอีกทีนึง แต่ว่าพูดถึงสรรพคุณของตัวละครตัวนี้ผมนะ นับว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีสถานะในการต้านทานพวกลุกไหม้ระเบิดแล้วก็ตัวของมึนงงได้ผมนะ นับว่าเป็นตัวละครที่จับว่าค่อนข้างดีนะใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของยูนิคอร์นกันดั้มลูมิลุสคริสตัลบอดี้กันดีกว่านะเริ่มต้นที่ skill หนึ่งผมโจมตีรุนแรงต่อเนื่องผม ก็เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีด้วยหมัดเท้าแล้วก็หมัดอีกทีผมนะ ซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ critical ผมนะ แล้วก็เพิ่มเกราะเบาให้กับผู้ใช้นั่นเอง skill ที่2ผมนะ ป้องกันสนับสนุนผม ก็ตัวของยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้ผมนะ ก็จะใช้ buff ฝ่ามือยูไลเนี่ยให้กับทีมของเราผม ซึ่ง skill นี้ผมนะมันสามารถเพิ่มป้องกันธาตุลำแสง beam แล้วก็ฮัตผูได้นั่นเอง skill 3ผมนะไซโคฟิลลดพลังโจมตีธาตุลำแสง beam ผม ก็จะเป็นการใช้ฝ่ามือข้างซ้ายของยูนิคอร์นผมนะสะบัดไปหนึ่งทีทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดอาการชะงักครับผม ซึ่ง skill นี้นอกจากจะมีอาการชะงักแล้วเนี่ยยังมีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถลดพลังโจมตีแล้วก็ลบ buff ที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีอีกของศัตรูได้นะถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียว skill 4ผมนะไซโคฟิลลดพลังโจมตีธาตุวัตถุผม ก็เหมือนกับท่าเมื่อกี้เลยผมนะ แต่ว่าแตกต่างก็คือมันจะเป็นเปลี่ยนจากการลดพลังโจมตีธาตุลำแสง beam แล้วก็อันนี้จะเป็นธาตุวัตถุแทนผมนะ ก็เป็นการใช้ฝ่ามือไรด้านขวาเนี่ยสะบัดไปอีกทีนึงไงก็ถือว่าโหดร้ายเหลือเกิน skill ท่าไม้ตายผมนะไซโคฟิลตัวตายตัวแทนผมก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ใช้พลังระเบิดของเซลล์ผมนะระเบิดตัวตายของเซลล์แหละใส่ศัตรูผม ซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถที่จะ รับความเสียหายของการโจมตีของศัตรูได้นะ แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถป้องกันพวกมึนงงลุกไหม้แล้วก็ระเบิดได้นั่นเอง skill ให้มันตายขั้นที่2ผมนะ Psycho Field ผมซึ่ง skill นี้ผมบอกครับว่าเป็น skill ที่ยอดนิยมมากนะเพราะว่ามันสามารถที่จะก่อสภาวะหลับให้กับศัตรูได้ผม แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือนอกจากจะหลับแล้วเนี่ยยังสามารถก่อสภาวะห้ามใช้ skill กับศัตรูได้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ซอสของท่านี้ครับผมมันสามารถเพิ่มพลังป้องกันลำแสง beam แล้วก็เข้าถูให้กับพวกนั่นเอง
人を、人の持つ可能性を、俺は信じたい。
อันดับที่ 4 ผมนะกันดั้มฟูมิล่า91ผมนะ ก็เป็นเวอร์ชั่น เดินเครื่องเต็มกำลังผมนะ หรือพูดชื่อง่ายๆก็คือกันดั้ม F91 นั่นแหละ ก็ตัวละครตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวละครที่ ยอดนิยมนะ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยน skill เข้ามาผมนะ แล้วก็เด่นๆก็คือ ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีแจกในช่วง สิ้นปีมั้ยผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยนอกจากมี skill เรื่องของฉีดแล้วเนี่ยยังมี skill แบบว่าเพิ่มร่างแยกให้กับพวกของเราผมนะ ก็ทำให้ยืนได้นานขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวละครตัวนี้นับว่ามี HP ที่สูงเหมือนกันผมนะ ก็เริ่มต้นที่ 40,000 กว่าผมนะ จัดไป อ่ะดู skill และท่าไม้ตายของกันดั้มฟูมิล่า91เดินเครื่องเต็มกำลังกันดีกว่านะ เริ่มต้นที่ skill หนูต่อสู้ความเร็วสูงนะ ก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ buff ให้กับพวกผม ซึ่ง buff ที่ได้เนี่ยก็คือเพิ่มความว่องไวแล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีกแล้วก็ร่างแยกให้กับพวกนั่นเอง skill 2นะ Beam Rifle ยิงต่อเนื่องผม ก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็โจมตีศัตรูด้วย Beam Rifle นะผม ซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบหลายขั้นผมนะ แล้วก็เป็นการโจมตีแบบเฉียดนั่นเอง ซึ่งพรรคพวกของเราเนี่ยจะได้รับ buff ร่างแยกด้วยเช่นกัน skill 3ผมนะ Beam Launcher ผมก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ใช้ปืน Beam Launcher เนี่ยโจมตีกระหน่ำใส่ศัตรูผม ซึ่งท่านี้ผมนะจะเป็นการโจมตีแบบพาดลำแสงผมนะ แล้วก็เป็นการโจมตีแบบเฉียดด้วยเช่นกัน ซึ่ง buff พิเศษของท่านี้ก็คือมันสามารถเพิ่มร่างแยกให้กับพวกได้นะ skill 4ผมนะเมนเทเอผมก็เป็นการใช้ buff ที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะทำให้เกิดภาพติดตามเอง ซึ่ง skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบ แนวหน้าผมนะโดย Beam Saber แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้ก็คือมันสามารถเพิ่มร่างแยกให้กับผู้ใช้เอง แต่ว่า skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบเฉียดนะจ๊ะ skill ให้มาตายขั้นที่หนึ่งผมนะ VSBR ผมก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ใช้ปืนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยโจมตีกระหน่ำใส่ศัตรูผม ซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าธาตุลำแสงนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถชะงักแล้วก็เป็นการโจมตีแบบเฉียดนั่นเอง ซึ่งเอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้ที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะลดพลังโจมตีธาตุลำแสง beam แล้วก็วัตถุของศัตรูผม นอกจากนี้เนี่ยยังลดความแม่นยำด้วยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษที่ทีมเราจะได้รับก็คือมันสามารถเพิ่มร่างแยกให้กับทีมของเรานั่นเอง skill ท่าไม้ตายขั้นที่2นะโจมตีรุนแรงต่อเนื่องผม skill นี้จะเป็นการโจมตีแนวหลังผมนะก็ตัวของ F191 เนี่ยจะกระโดดเข้าไปแล้วก็ใช้ Beam Saber เนี่ยปราบศัตรูไปก่อนผมนะแล้วก็ใช้ Beam Launcher เนี่ยกระหน่ำใส่ศัตรูซ้ำอีกทีผม ซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเฉียดนะแล้วก็มันสามารถที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้ผมนะเอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้ก็คือมันสามารถลดพลังโจมตีให้ลำแสง beam วัตถุแล้วก็ลดความแม่นยำของคู่ต่อสู้ได้นั่นเองมีหนำซ้ำเอฟเฟกต์อีกอย่างนึงก็คือมันสามารถเพิ่มร่างแยกให้กับพวกของเราได้ครับผม
機体の性能を限界まで引き出す。
この力ならば。終わりだ。
อันดับที่ 3 ผมนะเบนซีนอย Destroyer Mode Awakening ผมก็เป็นหนึ่งใน 2 ตัวละครที่จะได้รับผลกระทบจากการมาของฟูมินะ Axis Angel นะผมนะก็ตัวละครตัวนี้ก็มี skill ตัวตายตัวแทนนะผมนะแต่ว่าถึงไม่มี skill ตัวตายตัวแทนเนี่ย ตัวของเบนซีนอยเนี่ยก็มี skill ที่พิเศษหลายอย่างนะโดยเฉพาะการป้องกัน Energy รั่วอะไรพวกนี้ผมนะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมันมี HP ที่สูงผมนะแล้วก็สามารถลดพลังโจมตีแล้วก็ ลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามได้อะถือว่าค่อนข้างดี อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของเบซีนอย Destroyer Mode Awakening กันดีกว่านะเริ่มต้นที่ skill ที่ผมสนับสนุนการต่อสู้นะก็เป็น buff ผมนะที่ตัวของเบซีเนี่ยจะยกโล่ขึ้นมาแล้วก็สามารถต้านทานสวะใช้ Energy ไม่ได้แล้วก็ป้องกันความเสียหายใส่ Energy แล้วก็ต้านทานสวะ Energy รั่วได้ผมถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียว skill 2นะ Reloading ผมนะ Lasher ผมก็เป็นการใช้ปืน Reloading เนี่ยโจมตีศัตรูผมนะซึ่งท่านี้จะสามารถหักถอยหลังคู่ต่อสู้ได้นะ skill 3นะป้องกันสนับสนุนผมก็ตัวของเบซีนอนเนี่ยจะสะบัดแล้วก็มีฝุ่นขึ้นนิดนึงผมนะซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถลบพลังป้องกันลำแสง beam ที่ถูกลดผมนะแล้วก็ลดพลังป้องกันวัตถุที่ถูกลดเช่นกันผมก็ถือว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์เลยทีเดียว skill 4ผมนะ Reloading Lasher ยิงต่อเนื่องผมก็เป็นการใช้ปืน Reloading Lasher เนี่ยโจมตีใส่ตัวผมซึ่งท่านี้สามารถก่อสภาวะระเบิดได้นะ skill ให้ไม่ตายผมนะ Psycho Field ผมก็ตัวของเบซีนอยเนี่ยจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็กาง Psycho Field ผมซึ่งท่านี้สามารถลดความเสียหายจากลำแสง beam แล้วก็วัตถุได้นะ skill ให้มาตายขั้นที่2ผมนะ Psycho Field 3ชั้นผมก็ตัวของเบซีนอยแล้วก็ยูนิคอร์นเนี่ยจะร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็กาง Psycho Field ผมนะซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็น skill แบบตัวตายตัวแทนผมนะแล้วก็มันจะรับความเสียหายจาก ศัตรูที่โจมตีมาไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครตัวนี้สามารถจะฟื้นฟู HP ได้ผมนะถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยทีเดียว
逃げようったってこの蛮神だ。落ちろ。
อันดับที่2ผมนะกันดั้มเดสไซเอลิทวอลโรเซเต้เองผมก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่นับว่าไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่ได้ไม่นานผมนะซึ่งตัวละครตัวนี้นี่จะมี skill ที่เรียกว่า สามารถป้องกันความเสียหายจาก Energy ผมนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือท่าไม้ตายของเขาเนี่ยสามารถจะลดพลังโจมตีธาตุลำแสง beam แล้วก็วัตถุได้ผมมีหนำซ้ำยังมี skill block ของผมนะที่สามารถ บล็อกความเสียหายประมาณ 25,000 มั้งถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามโจมตีมาต่ำกว่า 25,000 เนี่ยจะโจมตีไม่เข้าผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีทักษะที่ร้ายกาจเลยทีเดียว อ่ะเรามาดู skill และท่าไม้ตายของกันดั้มเดซไซเอลิสวอลโรสเต้กันดีกว่านะเริ่มต้นที่ skill ที่หนึ่งผมตั้งค่าต่อสู้นะ ก็เป็น buff ของผมนะที่พรรคพวกของเราเนี่ยจะได้รับผลของ buff นี้ผมนะซึ่งมันสามารถจะป้องกันสภาวะความเสียหาย strategy แล้วก็ป้องกันสภาวะลดค่าพลังได้นั่นเอง skill 2ผมนะ Hyper Jammer ผม ก็ตัวละครของเดซไซเนี่ยจะทำการหายตัวแล้วก็ทำการ ลดพลังโจมตีให้ลำแสง beam แล้วก็วัตถุของศัตรูผมนะมีหนำซ้ำเนี่ย buff พิเศษของร่างนี้คือสามารถเพิ่มร่างแยกให้กับผู้ใช้นั่นเอง skill 3ผมนะ Buster Shield ผมก็ตัวละครของเดซไซเนี่ยจะยกมือขึ้นมาแล้วก็ปาโล่ไปหนึ่งทีผมนะซึ่ง skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบเส้นตรงนะแล้วก็มันสามารถจะลบเพิ่มพลังโจมตีให้ลำแสง beam แล้วก็ห้าวัตถุได้นั่นเอง skill 4ผมนะ Beam Sight ผมก็เป็นการใช้เคียวพิเศษเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูไป2ทีผมนะซึ่ง skill นี้สามารถจะลด critical damage แล้วก็ลบ critical damage ของศัตรูได้ผมนะถือว่าเป็นท่าที่โหดร้ายเลยทีเดียว skill ท่าไม้ตายผมนะ Beam Sight ฟันสายฟ้าแลบผมก็ตัวของเดซไซเนี่ยจะควงเคียวเนี่ยไปด้านหน้าหนึ่งทีแล้วก็กระโดดตีลังกาไปด้านหลังแล้วก็ฟันศัตรูไปอีกหนึ่งทีแบบความเร็วแสงผมซึ่งท่านี้ผมนะสามารถใช้งับคู่ต่อสู้ได้ผมนะแล้วก็มาสามารถลดความเสียหายจากค่าลำแสง beam แล้วก็วัตถุได้ผมนะมีหนำซ้ำยังมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือสามารถบล็อกความเสียหายได้ผมนะหากว่าศัตรูมีการโจมตีต่ำกว่า 25,000 เนี่ยก็จะโจมตีไม่เข้านั่นเอง skill ท่าไม้ตายขั้นที่2ผมนะ Beam Sight ยูยูผมก็ตัวของเดซไซเนี่ยจะทำการหายตัวแล้วก็ไปโผล่ศัตรูด้านหลังผมนะแล้วก็ทำการปาดศัตรูไป2ทีซึ่งท่านี้ผมนะสามารถใช้งานคนต่อสู้ได้ผมนะแล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของท่านี้ก็คือมันสามารถที่จะเป็น skill ตัวตายตัวแทนได้นะแล้วก็มันสามารถจะเคาน์เตอร์ค่าลำแสง beam แล้วก็เคาน์เตอร์ค่าวัตถุได้ผมก็ถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียวผม
切って切って切りまくる。
เอาละในที่สุดแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรากันสักทีผมนะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนเป็นตัวอะไรเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยครอบครองกันอยู่หรือเปล่ามันก็คือ Justice Gundam Meteor ผมนะเวอร์ชัน Super Limited นั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมบอกแล้วครับว่าไม่ธรรมดาเพราะว่านอกจากจะมีเวอร์ชันแรกผมนะที่เขาอยู่ในMeteor เนี่ยก็ยังมีร่างอีกร่างนึงก็คือที่เขาแตกเกาะออกมาไง ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้โอเคเราไปดู skill ของเขาดูก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของ Justice Gundam Meteor ใน Super Limited ร่างแรกกันดีกว่านะเริ่มต้นที่ skill หนึ่งผมตั้งท่าป้องกันนะก็เป็น buff อบนะที่เพิ่มพลังป้องกันท่าลำแสง beam แล้วก็วัตถุแล้วก็เป็น skill แบบตัวตายตัวแทนนั่นเอง skill 2ผมนะซ่อมสุดเฉินผมก็ตัวของJustice Meteor เนี่ยจะทำการกระโดดแล้วก็ buff เบนออร่าแบบ Quanta Burst หนึ่งทีผมนะซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถจะฟื้นฟู HP ได้นะแล้วก็รักษาสภาวะผิดปกติได้ผมนะแต่ว่าจำกัดจำนวนครั้งนะจ๊ะ skill ที่3ผมนะ 120 CL ผมนะ High Energy Beam Cannon ผมก็เป็นการใช้ Beam Cannon เนี่ยโจมตีใส่ศัตรูผม ซึ่ง skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบเฉดนะ แล้วก็พรรคพวกของเราข้างบนเนี่ยจะได้รับการชาร์จ EN นั่นเอง skill 4ผมนะ AMX 200 ผมนะ Beam Sword นั่นเอง ก็เป็นการใช้ Beam Sword เนี่ยปาดศัตรูไป 2 ทีแปลสซึ่งท่านี้ก็จะเป็นการโจมตีแบบเฉดผมนะ แล้วก็สามารถลบพลังโจมตีธาตุลำแสง beam แล้วก็วัตถุของศัตรูด้านเอง ก็ถือว่าเป็นท่าที่ไม่ธรรมดา นอกจากจะลบพวก การโจมตีแล้วเนี่ยยังสามารถลบพลังป้องกันด้วยนะ skill ท่าไม้ตายผมนะ AMX 200 ผมนะ Beam Sword เต็มกำลังผม ก็เป็นการแทงเข้าไปด้วย Beam Sword แล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีผมนะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยสามารถจะชะงักคู่ต่อสู้ได้ผมนะ แล้วก็ยังสามารถบล็อกความเสียหายจากลำแสง beam และวัตถุแบบเฉดได้นั่นเอง อ่ะเราดู skill และท่าไม้ตายของ Justice กันดั้มผมนะเวอร์ชันแตกเกาะนั่นเองผมก็ skill ที่หนึ่งนะ ตั้งท่าป้องกันผม ก็จะเป็น buff ผมนะที่สามารถจะเพิ่มพลังป้องกันลำแสง beam วัตถุ แล้วก็สามารถลดและลบความเสียหายจากลำแสง beam และวัตถุได้เช่นกัน skill 2นะ Lupus Beam Rifle ผมก็เป็นการกระหน่ำ beam rifle แบบบุ้มวอลผมนะ เพราะว่าอัตราการเล็งเนี่ยมันต่ำเหลือเกิน ซึ่งท่านี้เนี่ยมันสามารถจะโจมตีแบบเฉดได้นะ แล้วก็สามารถจะลดและลบพลังโจมตีให้ลำแสง beam แล้วก็วัตถุได้นั่นเอง skill 3นะสนับสนุนฟื้นฟูผม ก็ตัวของ Justice Gundam เนี่ยจะประสาน การโจมตีกับตัวของ Strike Rose ผมนะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยสามารถจะฟื้นฟู HP ให้กับพวกที่มี HP ต่ำผมนะ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษก็คือสามารถจะเพิ่มพลังป้องกันธาตุลำแสง beam แล้วก็วัตถุได้เช่นกัน skill ท่าไม้ตายผมนะ ป้องกันผสานผม ก็ตัวของ Justice Gundam แล้วก็ตัวของ Strike Rose เนี่ยจะออกมาตั้งโล่ผสานกันผมนะ ซึ่ง skill นี้สามารถจะบล็อกความเสียหายจากธาตุ ลำแสง beam แล้วก็วัตถุได้ผมนะ ซึ่งมันสามารถบล็อกได้ประมาณ 50,000ผมนะ แต่ว่าจะคูณเฉดอีกทีผมนะทำให้มีการป้องกันที่สูงมากครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่านี้อีกอย่างนึงคือมันสามารถจะฟื้นฟู HP ให้กับพวกได้นั่นเอง
ジャスティスの性能を引き出してみせる。もらったぞ。
โอเคผมนะก็จบแล้วนะสำหรับ 5 อันดับสายป้องกันยอดนิยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของผม เป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าแต่ละตัวยกมาผมบอกเลยครับว่าสุดจัดทั้งนั้น แล้วก็ต้องเตรียมรับมือกับตัวของ ฟูมินะแอ็กซิสแองเจิลด้วยนะผมนะเพราะว่าถ้าเขาเข้ามาเนี่ยอันดับนี้ต้องมีการสั่นคลอนอย่างแน่นอนผม แต่ว่าอาจจะไม่มีผลกับพวกของ Justice Meteor แล้วก็ตัวของFormula 91นะ แต่ก็ว่ากันอีกทีผมนะถ้ามันมาก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะยังไงก็ขอให้คนเนี่ยสนุกการเล่นเกม LINE Gundam War ผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วผมนะ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี